เอาละครับกลับเข้ามาสู่ช่วงไม่ป่วยไม่รู้นะครับ และตอนนี้ครับผมอยู่ที่ตลาดลำนาลายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ
ถ้าไม่ซูมไม่อะไรไม่เป็นไรถ้าซูมปั๊บดับ
วันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญนะครับ ท่านเป็น
หรือว่าเราต้องใช้ไฟเยอะ
เจ้าของกิจการเกี่ยวกับเรื่องของแอร์เรื่องการทำความเย็นนะครับ ร้านของท่านอยู่ที่ตลาดลำนาลายครับ ชื่อลำนาลายแอร์ครับเอาละครับมาต้อนรับแขกรับเชิญของเรากันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับพี่ประสงค์ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพี่ประสงค์ศรีระสานะครับ
ครับ
ท่านเป็นเจ้าของธุรกิจลำนาลายแอร์นะครับเอาละครับคงต้องถามพี่ประสงค์นิดนึงก่อนครับว่าปัจจุบันนี้เองเนี่ยทำประกอบธุรกิจเกี่ยวกับแอร์โดยตรงเลยครับ
ครับกับแอร์โดยตรงครับเครื่องความเย็นครับ
ครับผม ครับผมมีแอร์อะไรบ้างครับแอร์รถแอร์บ้าน
มีแอร์รถแอร์บ้าน
ครับผม
ตู้เย็น
ครับ
โรงเย็นทำหมดทุกอย่างครับ
ทุกอย่างเลย
ครับ
ธุรกิจเป็นอย่างไรบ้างครับพี่ครับ
ก็พอไปได้ครับ
พอไปได้นะ
ครับผม
เอ๊ะผมว่าคงไม่น่าพอไปได้แล้วมั้งครับพี่
<laughs>
<laughs> ก็ต้องบอกว่าธุรกิจนั้นไปได้ดีทีเดียวเลยใช่ไหมครับแต่ว่าต้องถามพี่ประสงค์นิดนึงครับว่ามีเหตุการณ์เรื่องราวเกี่ยวกับการเจ็บป่วยอย่างไรบ้างครับที่เกิดขึ้นกับพี่ครับผม
ครับผม อ๋อ ผมไปทำงานข้างนอกนะครับ
ครับ
โดยปีนบันได แล้วบันไดมันตีเข้าขา
อ๋อครับผม
มีมีบาดแผลนิดหน่อย
ครับตอนแรกคือเอ่อเราเองได้รับการว่าจ้างให้ไปไปทำแอร์
ครับไปติดตั้งแอร์
ไปติดตั้งแอร์
ครับ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นก็คือเอ่อเกิดอุบัติเหตุ
ครับบันได ครับ อุบัติเหตุบันไดพลิกตีขา
พลิกแล้วตีที่ต้นขาครับผมทำให้เกิดบาดแผล
ครับ มีบาดบาดแผลนิดหน่อย
อ๋อครับผม
ครับ
ครับผมเอ่อบาดแผลนั้นตอนแรกๆนี่เป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็บวมฮะ
บวมธรรมดา
ครับ ธรรมดา
ครับผมแล้วมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นต่อเนื่องครับ
แล้ว พอรู้ว่าเป็นแผลแล้วไปโรงพยาบาล
อ๋อพอรู้ว่าเป็นแผลแล้วก็ไปโรงพยาบาลไปหาคุณหมอครับผมให้ทำการรักษา
ครับ ครับ ครับผม ครับ
ครับแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
แล้ว เกิดอักเสบขึ้นมาอีก
ครับผม
เพราะเรามาลองให้หมอตรวจ หมอตรวจว่าเป็นเบาหวาน
ครับผม อ๋อหลังจากที่พอไปหาให้คุณหมอรักษาเกี่ยวกับบาดแผลที่เกิดการผิดพลาดนะครับในเรื่องของอุบัติเหตุแต่ว่าพอไปเจอกับหมอเสร็จคุณหมอก็บอกว่า
อ่า ครับ ครับผม
เป็นเบาหวาน
ครับผม
เอาละครับทีนี้ หลังจากที่พี่ประสงค์เองพอคุณหมอบอกว่าเป็นเบาหวานเนี่ย ความรู้สึกพี่ในช่วงนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับพี่ประสงค์ครับ
มันก็คิดว่าเป็นเบาหวานคงจะ
คงไม่เท่าไหร่นะ
ไม่เท่าไหร่
อ๋อครับ
นะรักษาได้
ครับผมครับ
แต่ผลสุดท้ายว่ารักษาไปแล้วมันยิ่งพุพองขึ้นมา
มากขึ้นกว่าเดิม
เรื่อยครับผม
ระยะเวลาที่เกิดการพุพองนะครับผมพี่ประสงค์ครับเอ่อใช้เวลานานไหมครับในช่วงการรักษา
ครับ พุพองรักษาประมาณสามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์นะ
ครับ ไม่หาย
แล้วไม่หายแล้วแผลเป็นอย่างไรบ้างครับในช่วงนั้น
ครับ ยิ่งลามขึ้นเรื่อยครับ
น่ากลัวเลยใช่ไหมครับจากภาพที่ที่เดี๋ยวเราจะมีภาพไปชมด้วย
ครับ ใหญ่ขึ้นเรื่อย
เป็นภาพที่เกิดนะครับ
ครับผม
แผลนั้นโอ้โหน่ากลัวมาก
ครับผม
นะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยโอ้โหพี่ประสงค์รักษายังไงต่อครับ
แล้วผมก็ขอออกจากโรงพยาบาลครับ
ไม่ได้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ไม่ครับ
กลับบ้านเลย
สามอาทิตย์ผมก็ออกเลยครับ
ครับผมโอ้
เพราะว่าหมอบอกว่าเป็นเบาหวาน
ครับ
ต่อไปมันจะพุพองขึ้นเรื่อย
ครับ
แล้ว
โอกาส
หมอโอกาสที่จะ
ที่จะต้อง
หายไม่มี
ครับผม
คือต้องตัดขา
ตัดขาเลย
ครับ
โอ้โห
ผมก็บอก
ความรู้สึก
ผมไม่อยู่ดีกว่า
ความรู้สึกของพี่ประสงค์ช่วงนั้น
ครับ
เป็นอย่างไรบ้างที่คุณหมอบอกว่าจะต้องตัดขา
ก็แบบ ทำไมขาเราสองขาทำไมต้องหายไปอีกขาหนึ่ง
นะครับ ความรู้สึกนั้นต้องบอกว่า
ผมเลยว่า
มันแย่มาก
ออก ครับต้องออกไปรักษาข้างนอกดีกว่าลองดูว่ายาข้างนอกอาจจะ
ครับ อืม มีโอกาส
มีโอกาสได้
ครับผม ก็คือตัดสินใจกลับบ้านเลย
ครับผม
ไม่รักษาต่อแล้ว
คือมารักษาที่บ้าน
กลับมารักษาที่บ้านดีกว่า
ครับ
นะครับ ในช่วงของการกลับมารักษาที่บ้านเองเนี่ย ผมเชื่อเหลือเกินว่าคนที่เป็นเบาหวานนะครับ ก็คงจะต้องทานยาด้วย
ครับ ครับผม
ใช่ครับช่วงนั้นก็คงยังทานยาอยู่
ทานยาของโรงพยาบาลอยู่ครับ
ครับผม
แต่ตอนนี้ว่ามีคนแนะนำ
ครับผม
คือนายธเนศ
ครับผม
นะครับอยู่
ก็มีคนแนะนำอ๋อ
สถานีวิทยุครับ
ครับผม
สถานีวิทยุของของป๋า
ครับ ลำนาลาย ใช่ไหมครับก็มาแนะนำว่าเอ่อให้ลองทานเอนไซม์ดู
ครับ ครับผม
ใช่ไหมครับ ตอนนั้นรู้สึกอย่างไรบ้าง
เอาเอาเอนไซม์มาให้ลองทานดู
ครับผม
แล้วลองใส่แผลดูครับ
อ๋อ ก็คือว่าเอ่อเอ่อเพื่อนคนนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้เอนไซม์
ครับ
เค เจ Food เนี่ย
ครับผม
โรยที่แผลด้วยแล้วก็
ครับผม
ชงดื่มด้วย
ครับผม
ครับเอาละครับ ตอนนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
คงจะต้องเกิดข้อสงสัยแน่ว่า เอ้า แล้วทำไมเขาถึงให้แนะนำให้ใช้เอนไซม์ เค เจ Food นั้นโรยแผลครับ
เขาบอกว่าทั้งทั้งดื่มทั้งทั้งโรยอ่ะ
ทาเลยทั้งโรยเลย
ครับ
จะทำให้
มันจะให้แผลนี่
หายเร็ว
หายเร็วขึ้นและตกสะเก็ดเร็วขึ้น
ครับ ตอนนั้นเชื่อหรือไม่เชื่อครับ พี่ประสงค์ครับ
ผมก็มันยังไม่เชื่อ
ยังไม่เชื่อนะ
แต่ต้องลองดู
เออ คือจริงๆเราก็อยู่รักษาในโรงพยาบาลแล้วนะ
ครับผม
นะครับ แล้วตอนสุดท้ายหมอก็บอกว่าจะต้องตัดขาแล้ว
ครับผม
นะครับ เราก็เลยกลับมาบ้าน แล้วพอมามาเจอเพื่อนที่นั่นแบบนี้เนี่ย แน่นอนช่วงนั้นเนี่ยความรู้สึกก็คงจะจะไม่ค่อยรู้สึกดีสักเท่าไหร่
ครับ
นะครับ แต่แน่นอนครับ ในเมื่อถ้ามีโอกาสลองนะพี่นะ
ครับ
ก็เลยลองตามที่เพื่อนแนะนำ
ก็ลองดูครับผม
นะครับ ก็เอาเอนไซม์ เค เจ Food นั้นโรยที่แผล
ครับผม
นะครับ แล้วก็ดื่มด้วยการดื่ม
แล้วดื่มด้วย
พี่ประสงค์ดื่มอย่างไรครับ
ผมดื่มครั้งละสองซอง
สองซองเลย
ต่อหนึ่งครั้ง
ตอนหนึ่งครั้ง
แล้วก็เย็น
ครับ
ก็เอาโรยแผลอีกหนึ่งซอง
อีกหนึ่งซองอ๋อ
ครับ
ครับผม แล้วทำแบบนี้ใช้ระยะเวลานานแค่ไหนครับ ในการที่ใช้เอนไซม์
ผม
เค เจ Food ในการรักษาดูแล
ใช้ระยะเวลาสองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์นะ
ครับแล้วก็ยุบแผลตกสะเก็ด
ครับผม หลังจากที่ใช้แล้วสองอาทิตย์ แผลเริ่มยุบ
ครับ
เริ่มดีขึ้น
ดีขึ้นครับ
รู้สึกอย่างไร
รู้สึกว่า ใช้ได้ผลครับ
ใช้ได้ผลเลย
ยาชนิดนี้เนี่ยใช้ได้ผล
ครับผม
ของเอนไซม์นะครับ
ครับผมอืมความรู้สึกที่ผมเชื่อเลยว่าหลังจากที่ใช้เวลาส่วนหนึ่งในการรักษานะครับ แล้วแล้วต้องเจอเอ่อประสบการณ์ที่ต้องบอกว่าโอ้โหมันมันทำให้ชีวิตเรามีความรู้สึกว่าอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงนะ
ครับ
แต่หลังจากที่พอมาใช้เอนไซม์เคเจฟูดแล้วเนี่ยแค่สองอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ครับผม
มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงกลับมาอีกเช่นกัน
ครับ
ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะก็ยังมีผลิตภัณฑ์ดีๆที่จะสามารถช่วยดูแลและฟื้นฟูสุขภาพเราให้ดีขึ้นได้
ครับผม
และโดยเฉพาะแผลที่บริเวณต้นขา
ครับ